เฟิร์น จับมือหน่อยดิ เอาอะไรมาห้อยไว้เต็มหมดเลยเฟิร์น
อันนี้ของครูนี่ของน้ามาที่ไป
วันนี้ผีอะไรมาเข้าเฟิร์นอยู่อะ
อืม
วิญญาณใครลูก
วิญญาณ พระพรหม
วิญญาณพระพรหมหนูไปครอบเศียรพระพรหมมาเหรอ
เหมือนกันครับมีความตรงนี้ค่ะ
ไปครอบมากี่ครั้งลูก
เขาแค่ครั้งเดียวแล้วก็เดิน
และตอนที่ครอบเขาสอนหนูว่ายังไง
ให้สวดมนต์
สวดมนต์อะไร
ไม่ได้สวดมนต์ค่ะแต่เป็น
ตอนนี้หนูหูแว่วว่าไงอ่ะมันมันพูดกับหนูว่าไงในหูหนูอะ
หนูไม่ได้พูดในหูอะมันได้ยินทางปาก
ได้ยินในปาก
คือเขาบังคับพูด
คือบอกก่อนว่าเคสเนี้ย มันเกี่ยวข้องกับลัทธิความเชื่อนะ
เพราะว่าพระองค์นั้นก็พูดมา
คือ
พอพูดเหมือนให้เขาเชื่อ เชื่อ
ยังยังยังไงนะแม่
เหมือนพูดให้เขาเชื่อในสิ่งที่ว่า เขาเป็นเหมือนเป็นเชื้อสายทาง ทางพระพรหมอะที่เป็นลูกหลานมาเกิดอะไรประมาณเนี้ย